สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาเปิดคลิปนะคะ ช่อง MB Channel นะคะ เราก็จะดูของว่ามีของอะไร ถ้าพี่มีตังค์ 1 บาทแล้วพี่ซื้ออะไรไม่ได้เลย อยากได้แพนด้า อยากได้แพนด้า พี่ก็ขอตัดไปตอนเริ่มเกมเลยนะคะ โอเคค่ะ พี่ก็ตัดไม่ได้เช่นเดิมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะตัดไปตอนนี้เลยนะคะ นี่พี่ก็ตัดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่พี่เล่นนะคะ พี่ขับเรือมากก็เป็นมันบังคับยากมากนะคะ พี่ก็เล่นมาตั้งนานแล้ว พี่ก็จะตายแล้วอ่ะ ดูค่ะ เลือดเกือบจะลดนะคะ พี่ วันนี้ก็ขี่เรือลำบาก เพราะมันบังคับลำบาก เห็นไหมคะ พี่ตายใช่ไหมคะ เพราะว่าพี่ เห็นไหม พี่โดนเอง แล้วพี่ตายได้ไง เดี๋ยวเราเซฟ เดี๋ยวเราเซฟที่อันนี้ใช่ไหมคะ เราก็มาเกิดตรงนี้นะคะ ซึ่งพี่ไม่หยุดอีกคลิปอีกหรอคะ ไม่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่หยุดไปเพียงเท่านี้ พี่เจ็บคอค่ะ โอเคค่ะ พี่ก็หยุดไปแป๊บหนึ่งหรือพูดนะคะ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่พี่เล่น
เดี๋ยวถ้าแม่ได้นอนแล้วแม่ไม่ให้แล้วเนอะ
ขอเล่นแป๊บนึง พี่ขอหยุดคลิปแป๊บนึง พี่ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย